ไกลสุดลูกหูลูกตา มันเป็นลานสเปซที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเมืองใหม่อ่ะ ที่ ให้คนมาเช่ามาซื้อ เขาสร้างมาจากที่นี้คือที่ ว่างเปล่าหรือที่เมืองร้างอ่ะ ปรักหักพัง แล้วเขาก็สร้างสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างเป็นเมืองเมืองเมืองจำลองอ่ะ เรียกว่า จำลองเมืองเวเวนิสของอิตาลี จำลอง กรุงโซลของ ของเกาหลี คือมันจะมีหลายโซน อันนี้เรามาโซนยุโรปก็คือเหมือนเวนิสอิตาลีอะไรประมาณนี้ นี่จะเป็นโซน ไกลสุดลูกหูลูกตา